สวัสดีครับพ้อกันตอนแลงๆคือเก่าครับกับเชฟอ้วน มื้อนี้เชฟอ้วนมีเมนูมีเมนูมานำเสนอครับ ไอ้ หมกใส้ปลาข่อครับ ไอ้ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวหาข้าวมากินเด้อครับ มาเข้ามากินนำกันพร้อมกันครับตอนแลงๆนะครับ นี่ครับ หมกใส้ปลาข่อครับ หมกใส้ปลาข่อครับมาเด้อมาเด้อครับ นี่ครับ นี่ล่ะโอ้ควันยังอุ่นเพิ่นน่ะ โอ้ มามาพี่น้องเอ้ย หาข้าวมากินนำกันครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับช่องเชฟอ้วน channel ครับ ก่อนสิไปกินครับก่อนสิไปกิน ก่อนสิไปกินอันนี้ครับ หมกใส้ปลาข่อ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเด้อครับ ไปครับ
มาครับมาเบิ่งวิธีการหมกใส้ปลาข่อครับ หมกใส่ครับใส่ปลาข่อได้มาตรฐานครับนี่ครับใส่ปลาข่อได้มาตรฐานมาจะเฮ็ดให้เรียบร้อยครับ เบิ่งวัตถุดิบครับนี่วัตถุดิบมีเครื่องเทศครับนี่ใส่เครื่องเทศมีไอ้มีหัวสิงไคมีใบมะกรูดมีต้นหอมมีกระเทียมมีพริกสี่หน่วยครับนี่แล้วก็ผักอีตูลาวครับผักอีตูลาว แล้วก็ ขาดบ่ได้ครับเมนูหมกครับเมนูหมก ปลาร้าครับปลาแดกปลาแดกหรือปลาร้าครับแล้วก็หลอครับหลอหลอเวลานะครับใส่ไก่ครับพริกสดครับแล้วก็ ชูรสครับนี่ครับวัตถุดิบบ่มีหยังมากมายครับ เอาเกลือใส่น้ำด้วยครับเครื่องเทศครับ เอาเกลือใส่น้ำมันจะมาตอนเราปรุงเอง ตำให้มันละเอียดละเอียดเลยครับเครื่องเทศจะได้หอม โอ้ขนาดตำครับมันหอมแล้ว โคตรหอมเลย ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ วัตถุดิบก็มีส่ำนี้แหละครับเฮ็ดเลย ตำละเอียดแล้ว นี่ครับพอตำเครื่องเครื่องแกงละเอียดแล้วครับเนี่ยเราต้องใส่พริกหลายนะครับเพราะว่าเขามีลูกหลอนะครับลูกหลอ เอามาเบิ่งวิธีการปรุงครับ นี่ครับเอาเครื่องเทศลง เมนูนี้บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อครับเอาหมกหม้อนี่ครับ ปึ๊บเตรียมนี่เอาปลาร้าลงไป แล้วก็เทหลอลงไปครับ พริกพริกหน่วยนะครับเอาไปผมเหมือนหลอแล้วก็ตามด้วย นี่ครับ ชูรสสักช้อนชาหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้ครับเนี่ยผักไอ้ผักอีตูลาวใส่ลงไป ขาดไม่ได้ครับที่เด็ดครับเอาน้ำล้างโคก น้ำล้างโคกเทลงไปนี่ที่เด็ดเลยครับ เนี่ยป้อนกันเนาะเอาไปคนเข้ากัน นี่ครับ นี่ครับเขาเอิ้นหมกหม้อครับนี่เขาเอิ้นหมกหม้อ แล้วก็นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเอากันเนีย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 นลงดีครับ เนี่ยเราก็หมกหม้อ ครับ แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จพิธี มาครับเดี๋ยวบัดมาลองกินกันได้ครับนี่แหละครับวิธีว่าใครเฮ็ดใครอยากเอาไอ้ใครอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเนี่ย หมกปลาข่อครับหมกใส้ปลาข่อครับหมกหม้อครับไปเดี๋ยวไปสุกแล้วไปพากินนะครับ
มาครับนี่ครับเดี๋ยวมาติดแก๊สครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ติดแก๊สครับแล้วเดี๋ยวถามารอกินกันเลยนะครับเด้อ ครับ เนี่ยครับเริ่มฟดแล้วครับเริ่มฟดแล้ว หอมหอมครับโอ้หอมปลาอีตูลาวครับ โอ้ยเดี๋ยวมากินนำกันเด้อครับ น้ำพริกนะครับย่างขายเราครับนรกปลาช่อนครับ นี่ไอ้นรกกุ้งครับ ใครสนใจติดต่อทางเฟซเชฟอ้วนได้เลยครับพรพิทักษ์มีคุณครับ มาครับมากินนำกันครับ นี่ครับข้าวเหนียว มาครับมากินนำกัน คำแรกแหกหมาน คำตาเหลือก จำเบะจำเบะครับ เนี่ยเชฟอ้วนมันต้องกินจังซี่ ขมอำลำพี่น้องเอ้ย ขมอำลำ นี่ครับนี่แหละควันยังออกอยู่นะครับเอ้ย ขมอำลำ หมกใส้ปลาข่อพี่น้องเอ้ย แซ่บเสย ขมอำลำ เนี่ยเนี่ย ลูกโดดลูกโดดล้อล้อ หมดเท่านั้น แก้มกับบักแตง สุดยอดจะบอกใคร ไปหามาให้กินมึงนะครับ แซ่บเสย ทำตาเหลือก แซ่บเจ้ย ตุยคำยังไงครับคือควัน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 โอ้ยหอนหอน แซ่บเจ้ย กัดบักแตงตามมานะครับเมืองควัน กัดใส่บักพริกหน่วยพร้อมบัดโอ้โห จูซี่ แซ่บเลย อีจะข้ามอีจะข้าม ข้ามตาเหลือก อืม ยังขายเก่าเลยครับ น้ำพริกปลาช่อนนรก กุ้งนรก แซ่บเสยมากพี่น้อง ไม่ได้กินหรอก อยู่ภัตตาคารบ่มีเด้อครับอาหารระดับห้าดาวเนี่ย เป็นอาหารบ้านๆ จังซี่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชฟอ้วนด้วยครับ แซ่บเสย หมดเท่านั้น แซ่บเซย จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เขาสิหมดติ๊บแล้ว แซ่บเซย ผู้ใดมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชฟอ้วนหน่อยด้วยครับช่องเชฟอ้วน channel ครับ ดันดันซอยกันหน่อยเด้อครับ นะครับ แง่หูได้คิดหนังอยู่อย่างละสิ คำปวมๆคำปวมๆอืม หลับเลยนะ อืมกับลูกโดดพี่น้องไงมาเด้อมาเด้อ มื้อนี้เชฟอ้วนบ่มีหยังมากมายครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ กด Subscribe นะครับช่องเชฟอ้วน channel ครับมื้อนี้เชฟอ้วนขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับว่าสิมีเมนูหยังอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับ บ๊ายบายปูนปูนจึกจักจึกจักแจ๋วสวัสดีครับ